โดยทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ
ก็มีการเปิดเผยนะคะ ว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนะคะ มีการมุ่งที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยคุณแม่นะคะ
อืม อืมชอบชอบ
แล้วก็มีการสร้างโอกาสการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ
อืม
ต่อยอดการผลิตสินค้าจากสมุนไพรไทยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นการผลักดันสมุนไพรไทยให้เป็นที่รู้จักขึ้นนะคะ มากขึ้นนะ ในตลาดโลกด้วยนะคะ ในฐานะสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั่นเองนะคะ
อืม
อันนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าเนาะอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยในตลาดโลกนะคะ
อืม
ก็ให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เท่าทันการคาดการณ์ของตลาดสมุนไพรโลกนะคะ ที่เขาบอกว่าภายในปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย จะมีมูลค่าถึง สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
โอ้สาธุเถอะนะชาวบ้านเขาจะได้มีเงินมีทองกันบ้าง
อืมค่ะ แล้วจริงๆสมัย อ่า สมุนไพรไทยเนี่ย คือถือว่าเป็นของดี
ของดีสิดังไปทั่วโลก
แล้วแบบว่าโหคือคืออย่าง
อืม
อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือใช้สมุนไพรไทยทา หาย
เดี๋ยวนู่นนี่นั่นคือเป็นอะไร
เป็นอะไรนะ
อ๋อปวดเส้นปวดเอ็น
<laughs> หรือเป็นแผลหรือเป็นอะไร
เออเออ เครื่องสำอางก็มีราคา
อ่ะอย่าง ใช่ค่ะ อย่าง อย่างช่วงโควิดนะคุณแม่
อืม ใช่ฟ้าทะลายโจรดังไปทั่วโลกอ่ะเออ
ฟ้าทะลายโจร โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าลดไข้ลดอาการได้ดีมากๆเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ แล้วก็
เครื่องสำอางก็เยอะมีแป้งมีอะไรประทินผิวนั่นเนี่ย
ใช่ ใช่ขมิ้นใช่ไหม
อ่า
โอ้โห
เออราคาก็ถูกด้วย
มะคงมะขามขัดตัวไปนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมีจุดเด่นของสรรพคุณนะ
เนาะ
หลากหลายทางสายพันธุ์นะคะ รวมไปถึงมีการประยุกต์ใช้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะทำให้มีความโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
อันนี้ก็จริงๆแล้วมูลค่าทางตลาดโลกเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทางรัฐบาลก็จะมีการผลักดันส่งเสริมมากยิ่งขึ้นเนาะนะคะ ทำให้เอ่อจะมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการกำหนดเฉพาะเจาะจงนะนะคะ อันนี้ก็อยากจะขอความร่วมมือนะคะกับ ห้า กระทรวงไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมพาณิชย์แล้วก็กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ
อืม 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 อืม
ก็เนี่ยค่ะร่วมมือกัน แล้วก็ในเรื่องของการประกวดรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพก็จะมีการประกวดอ้ยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ
โอ
ก็จะเอาตรงจุดนี้นะคะ มาร่วมมือกันนะคะ ว่าเอ๊ะมันเป็นสมุนไพรตัวไหนบ้างที่เราควรจะส่งเสริมหรือหรือไปในทิศทางไหนนะคะ
อืม